ไปถึงไปถึงมดลูกไหม
มันเหมือนตอนคลอดใหม่ๆเราปวด
ลึก
อืม
ท้องหน่อย
ใช่ครับไม่ได้ครับเพราะว่า คนที่สะดือเป็นแบบเนี้ย มดลูกมันจะหย่อนขวางทำให้ไอ้เส้นไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรที่มัน เอ็นเอ็นที่มัน เอ็นห้อยของมดลูกอะครับ
อันนี้
มันไม่มีแรง
ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะเป็นริดสีดวง
ใช่ ถ่ายปกติไหม
อ๋ออ่ะเดี๋ยว
หาไม่ตอบยิงยิงยิง
แต่เขาพูดเขาถ่ายบ่อยนะ เวลาทานข้าวเสร็จปุ๊บก็ถ่าย
<laughs> ตอบเลย
ทางตรงเลย
แต่ปกติ
นี่ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เพราะว่าอ้วนนะพอขึ้นมาพวกกลายเป็นกลายเป็นกากบาทเลย
เป็นอะไร
อ่า
มีแต่เปลว
ใช่ นี่คือประจำเดือนปกติมีอาการปวดท้องไหม
ยังไม่มี
ปวดท้องหมายถึงว่าประจำเดือนมาแล้วปวดท้องเยอะๆมีไหม
ไม่ยังอ่ะ
เคยอยู่ไฟไหมเนี่ย เจ็บใช่ไหมไป
ใช่
มันเหมือนตอนคลอดใหม่ๆ
ถึงไปถึงมดลูกไหม
ลึกเลย
เราปวดท้องหน่อย
อืม จะออก
อ่ะ
อ่า
โอ้ย
ตรงไหน
ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะจุดซึ่งเส้นสุปนาให้ถึงโคนลิ้นนะจะทำให้ อ่า ลำไส้หรือกรดไหลย้อนที่มันขึ้นไปครับมันมันมันไม่แสบ
อ่าฮะ อ่า
การสะสมมาตั้งแต่เด็ก โตขึ้นมา ดูแลเขายังไงมากกว่า ตอนนี้ตอนนี้เรายังมีกำลังเป็นนู่นเป็นนี่เรายังให้ไม่เป็นไรให้นิดนิดนิดหน่อยนิดหน่อยแต่พอเรามีอายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ยกำลังในการดูแลตัวเองมันจะน้อยลงคราวนั้นแหละเขาจะมาหาเราละ ถ้าเราไม่ดูไม่ดูไม่รักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะ โอกาสที่ อายุเยอะจะมีปัญหาก็ก็ตามมา